อัปเดตเรดาร์ฝนคืนนี้ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสองเรดาร์เนาะพี่น้องเนาะเฮาไปรับชมรับฟัง ก่อนอื่นเว้าให้พี่น้องฟังก่อนว่าเรดาร์นี้มันตรวจจับกลุ่มฝนว่าฝนอยู่ไสบางท่านบอกว่าคือบ่เคยอ่านชื่ออำเภอข่อยจักเทื่อบ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าเฮาอยู่ไกลอำเภอใดที่มีชื่อในนี้ก็แสดงว่าเฮาก็มีโอกาสฝนตกคือกันเนาะพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักปกคลุมพื้นที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ อำเภอนาวังนากลาง เมืองศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู หนองวัวซ้อ เพ็ญ หนองแสง สางค้อม บ้านดุง วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ด่านซ้าย เมืองวังสะพุง ภูหลวง หนองหิน เอราวัณ จังหวัดเลย ภูเขียว บ้านแท่น แก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ หนองเรือ บ้านฝาง เมืองพระยืน มัญจาคีรี บ้านแฮด ชนบท บ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น บ้านม่วง ส่องดาว วาริชภูมิ พรรณานิคม กุดบาก ภูพาน เมืองเต่างอย จังหวัดสกลนคร หนองกรุงศรี ยางตลาด สามชัย คำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่าอุเทน จังหวัดนครพนม หล่มเก่าเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองจันทน์ จังหวัดศรีสะเกษ ชุมพวง จังหวัดโคราช ลำปลายมาศ เมืองหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ถัดมามาเบิงอีกหนึ่งเรดาร์ เรดาร์ที่สองตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอศรีวิไล เซกา จังหวัดบึงกาฬ คำตากา วานรนิวาส ส่องดาว วาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วังสามหมอ เมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ เมืองจันทน์ จังหวัดศรีสะเกษ ม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี และกาสปปลาว กลุ่มฝนหนักมื้อนี้ค่อนข้างหลายเลยทีเดียวเนาะ มาเบิ่งกันเลยว่าอยู่อำเภอใด อยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ อำเภอเพ็ญ บ้านดุง สร้างค้อม จังหวัดอุดรธานี อำเภอบ้านม่วง พรรณานิคม กุดบาก เต่างอย เมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ศรีสงคราม ท่าอุเทน จังหวัดนครพนม และกาสปปลาวจะตกหรือบ่ตกก็คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ